ครับ
คำถามคือถ้าทุกคนในโลกเป็นคนดีแต่แค่ไม่รักพระเจ้าเท่ากับตกนรกอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องครับในพระคัมภีร์มีบอกอย่างนั้นนะครับ
ในพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นแล้วความจริงต้องเป็นอย่างนั้นไหมคำถาม
ใช่ครับผม
ทำไมคนทำดีมาตลอดชีวิต แต่ต้องตกนรกเพราะพระเจ้าบอกว่าไม่ให้เข้าสวรรค์แบบนี้สมควรแก่การเป็นพระเจ้าเหรอคำถาม
พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งเราต้องเชื่อฟังพระองค์
พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างต้องเชื่อฟังพระองค์ครับ พระเจ้าได้ปั้นผมมา
แล้วทำไมเราต้อง แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าสิ่งนั้นคือจริงเราเอาอะไรมาเป็นตัววัดตัวพิสูจน์ทั้งๆที่แค่หลักความจริงง่ายๆบนโลกบนพื้นฐานของความเป็นจริง ยังไม่จริงเลย เราบอกว่าเวลาคนเราทำเลวทำชั่ว แต่เวลากลับตัวกลับใจเชื่อพระเจ้าเราบอกว่าไอ้คนนี้ได้ไปสวรรค์เพราะเชื่อพระเจ้าแล้วอีกคนหนึ่งทำดีตลอดชีวิตแต่ไม่เชื่อพระเจ้าไปนรก อย่างนี้ผลของการกระทำจะมีผลอะไรอย่างนี้ใครในโลกนี้ทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ได้วันหนึ่งแค่กลับตัวกลับใจเชื่อพระเจ้าก็ได้เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า อย่างนั้นเหรอยังไงที่เรียกว่าความยุติธรรม
โดยที่เราต้องมีสำนึกของตนเองที่ทำผิดบาปเรารับสารภาพบาปได้รอดจากความบาปครับข้อหลักข้อเชื่อในพระคัมภีร์มีอย่างนั้นผมก็ต้องยึดหยัดตรงนี้มา ขนาดมีคนมาตบหน้าผมผมหันหันข้างหน้าข้างขวาให้เขาตบด้วยครับ
อืมอันนั้นมันในพระคัมภีร์บอกแต่เวลาความเป็นจริงเวลาโดนตบจริงจะทำแบบนั้นจริงๆไหมล่ะ
ผมทำได้ครับถ้าผมวางใจในเชื่อคำสั่งของพระเจ้า ต้องแสดงความรักให้ครับ
อืมแล้วเวลาใครทำเร็วทำชั่วกับเขากับเราอย่าไปฟ้องเขานะวันหนึ่งมีคนฉ้อโกงลักทรัพย์เราอย่าไปฟ้องเขานะ
ผมไม่ฟ้องครับ ผมเคยโดนลักทรัพย์หลายครั้งแล้วครับผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นอย่างนี้ขอพระเจ้าโปรดอภัยยกโทษบาปให้เขาด้วย
แล้วความเลวความชั่วเวลาเราทำเลวทำชั่วใครเป็นคนบันดาลความเลวความชั่วให้เรา
เราทำเอง
ก็ ก็ตัวของเราทำเองใช่ไหมครับ
ตัวของเราทำเองเราก็ต้องรับผลเองถูกไหม
เพราะว่า ถ้าทางกฎหมายตามกฎหมายบ้านเมืองใช่ไหมเราก็ต้องรับโทษตามตามที่ข้อกฎหมาย
เอาตามความเป็นจริงความเป็นจริงคือเราทำสิ่งใดย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นถูกต้องไหม
ถูกถูก
ถูกต้องครับ
ถูกต้องแล้วผลจากการกระทำที่ไม่ดีล่ะผลจากการกระทำที่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดล่ะ เราไม่ได้ทำเราต้องรับผลนั้นไหม
ก็ต้องก็ต้องได้
ไม่ไม่ต้องสิเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำบาปเราก็ต้องไม่รับสิ
ไม่ ไม่ต้อง เราไม่ได้ทำบาปเราก็ไม่ต้องรับสิครับ
แล้วเวลาที่เราใช้ชีวิตเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะใครเป็นผู้กำหนด
พระเจ้าเป็นผู้กำหนดชีวิตของ
พระเจ้าเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราแล้วเวลาเราทำเลวทำชั่วใครเป็นคนกำหนด
เกิดที่วิญญาณชั่วเข้ามาสิงในสติเป็นการที่เป็นเนื้อเป็นเนื้อหนังของมนุษย์ครับ
ใครเป็นคนกำหนดความเลวความชั่ว
โดยที่เป็นวิญญาณชั่วเข้ามาหลอกเราครับ
ใครเป็นคนกำหนดความดี
พระเจ้าเป็นผู้กำหนดครับ
ทำไมพระเจ้ากำหนดความดีแต่ไม่กำหนดความชั่ว
ก็คนที่ทำชั่ว
พระเจ้าสร้างทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าพระเจ้าสร้างทุกอย่างทำไมสร้างแต่ดีแต่ชั่วไม่เอา
คนที่ทำชั่วก็ได้รับผลเหมือนกัน
คนที่ทำชั่วก็ได้รับผลเหมือนกันครับ
พระเจ้าสร้างทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วความชั่วมาจากไหน
มาจากวิญญาณชั่ว
มา มาสอง
แล้วไหนบอกพระเจ้าสร้างทุกอย่างแล้วทำไมความชั่วพระเจ้าถึงไม่ได้สร้าง
จากวิญญาณ
แสดงว่าความชั่วอยู่เหนือกฎของพระเจ้าใช่หรือไม่
ในพระคัมภีร์ในพระธรรมยอห์นแขนงทุกแขนงที่จะออกผลด้วยตนเองไม่ได้แขนงที่เหี่ยวแห้งพระองค์จะได้ตัดทิ้ง ท่านสนิทอยู่ในเราเราสนิทอยู่ในท่าน เราเป็นถาวร
ก็นั่นไง ก็ถูกต้องแสดงว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
แล้วความเลวความชั่วพระเจ้าสร้างหรือไม่ได้สร้าง
พระเจ้าไม่ได้สร้างครับ
ไม่ได้สร้างได้ยังไงในเมื่อพระเจ้าเป็นผู้บอกเองว่าเราเป็นผู้สร้างทุกอย่าง
พระเจ้าผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างแต่โดยที่ผีมารซาตาน โดยที่เข้ามาสิงสถิตอยู่ในกับมนุษย์
แล้วใครสร้างสิงหาซาตาน
ก็โดยที่มีอาดัมเอวาทำบาปครับสองคนนี้ทำบาป
ความบาปเกิดขึ้นในโลกนี้ได้ยังไง
ด้วย ความบาปที่ขึ้นมาเกิดมาอยู่ในโลกนี้
การไม่เชื่อฟัง
เป็นการที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าครับ
ไม่เชื่อฟังพระเจ้าจึงเกิดความบาปนั่นหมายความว่าความบาปพระเจ้าเป็นคนสร้างใช่หรือไม่
ใช่เกิดจากการไม่เชื่อฟังก็เลยเป็นความบาป
เกิดที่ความไม่เชื่อฟังเป็นความบาปแล้วก็พระองค์ถูก
ก็แสดงว่าพระเจ้าสร้างความบาป ใช่ไหม
พระเจ้าไม่ได้สร้างครับเพราะว่ามีมนุษย์ที่โดยที่เป็นการสิ่งดีสิ่งเด่นกัน
ความชิงดีชิงเด่นใครเป็นคนสร้าง
ซาตานครับ
ซาตานใครเป็นคนสร้าง
วิ เดี๋ยวโอโอโอกาสหน้าเดี๋ยวผมขอไปอ่านพระคัมภีร์ก่อนนะครับตัวนี้ผมไม่
ได้เลย